เปียก ตกลงน้ำเลยคือตัว เบิ่งอย่าพลึก ถ่ายเอาเป็ด ถ่ายเอาเป็ด เดี๋ยวทาง เออให้ไปเหยียบเป็ดเขาซะเด้อ
เหยียบเป็ดเขาบอก จับเอา
ขายเพียงหน้าเลย เออ ขี่รถไถลงไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้มื้อนี้ฮะ
บอกกันแน่ไปหาหน่อไม้
เอาได้ใช้เป็ดมากินอีกฮะ
ถ่ายรูปเขาว่านึกว่า
บอกกันแน่ไปหาหน่อไม้
ใช้เป็ดกินอีกกบเลย
เขาสิไปหาหน่อไม้หรือเขาสิไปหาหน่อแตกเรา
หาหน่อไม้ไม่งัดทางงัด
กำลังขี่รถกระบะคอยาวบ่
เออ
ขับดีๆเด้ออ้ายเอ้ยอย่าพาน้องลงน้องเด้อ
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์พร้อมเด้อ โอ้ยงึงงักงึงงักอยู่นี่ พอแห้งคือจะได้ไปหอดน้องอ้อน้องไม้ทางงัดทางงัดนี่ สำบายดีมื้อนี้ค่ะสิไปหาหน่อไม้เด้อกำลังสิซับหน่อไม้อยู่ตอนนี้ถ่ายคำยำอ้าว <laughs> สิซับหน่อไม้
ตอนนี้กำลังสับหน่อไม้นะทุกคนเนาะ
หน่อไม้มันก็บ่ใหญ่บ่น้อยดอกน้อยๆหนึ่งนี่นะซ้ำนี่
เห็นบ่ โซดูนี่เด้
เดี๋ยว
แนมจะบ่เห็นหุ่น
ซับเอาใหม่
กำลังมาฮอดป่าหน่อไม้วังใดนี่แหละทุกคน อันนั้นแหนงมันเนาะ นี่เห็นบ่ อันนี้แหนงมัน เอาบ่เอาหลายอย่างห่างของสิไปหาหน่อไม้ก่อนทุกคนเลยยังบ่ได้
เกือบไปเอาตัวนะ
ตอนนี้กำลังสับหน่อไม้นะทุกคนหน่อบักใหญ่เลย
ออกมาซ้ำไหน
เออ ฮันได้เห็นบ่ฮะ เข้าไปใกล้บ่ได้เนาะ มันน้อยโพด บ่อนเข้า ตอนนี้ผู้ผู้ถือกล้องนี่ยังบ่ทันได้จักยอดเลย เพราะว่ายังบ่ทันได้หา
โหก็หน่อไม้ ตรงนี้เลย มันคือกล้องยังบ่ได้
หันเห็นบ่นี่
ใส่กระตาหาเอา
นี่เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ หน่อบักใหญ่หน่อไม้ไหลเขาเจ้าเอิ้นอันนี้ฮะ
ชุดใหญ่เท่านั้นแหละน้ำไม่ไหล
สุดใหญ่สำนี้
แต่มันนี่ก็มันก็น้อยมันมันไม่ก็ใหญ่ เอ้าตอนนี้หันซับอันนั้นมัน ซับไป
บ่แม่นตั้งเว้าได้คนหลายอีหลีได้หน่อไม้อันนี้ได้ มานำกันทั้งหมดจักคนบ่ลืม
สองหาคน
เออทั้งหมดหาคนทุกคนมาแต่ว่าคนหนึ่งเสียจักบ่ฮู้ว่าไปไสคนหนึ่ง
แยกทางกันหา
อ่าแยกทางกันรุ่นเอื้อยคนหนึ่งนะอันนี้ก็รุ่นเอื้อยคือกันตอนนี้ก็อีกสองคนหาก็รุ่น
น้องสาม
อีกสองคนรุ่นน้อง
น้องใหม่มันมันได้หน่อยมัน
กอเดียวมีประมาณสี่ห้ายอดผู้ใดทุกคนบ่ได้น้อยนะมึงดูผู้ยังบ่เบิดอยู่เบิ่ง
ยังอยู่ไหนกัน
สิลองเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเสียอย่างเดียวบ่มีเห็ดปวก
เนี่ยขาดมันด้วยค่ะโอ้
ตอนนี้กำลังซับเนาะทุกคนบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งหลายมื้อแล้ว
มีอันนะบ่
อันนี้ก็ยอดน้อยๆเนาะฮะบ่หลายดอก
โอ้ไปเอาครั้งนั่นอีก
ไปเฮาออกไปเอาข้างนั้นเนาะทุกคน
แล้วเปิด
ตอนนี้กำลังอยู่ในห้วยทุกคนลงมาห้วยแล้วมึงนี่ยอดน้อยๆมันบ่ได้อึดเลยทุกคนเห็นบ่นี่ยอดน้อยๆมันนี่เขาเจ้าบ่ได้เอาเลย
บ่มีมีแต่อันน้อย
ตอนนี้แยกย้ายกันคนละทางเลยทุกคนเลยเหลือสองคนวะนี่ใกล้นะหายกันนะแหนงมันก็หลายทุกคนแหนงมันนี่มันบ่ได้เอาแหนงมัน
ถ้าเอาคะแนนใหญ่
โคตรมืดเลยยุงก็หลายหลายบินแบบ
ได้เนี่ย
หลายอีหลีมันนี่ทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ถ่ายนี่เห็นบ่ใหญ่ขนาดเลยหน่อไม้บงเขาอะอันนี้ยอดหนึ่ง
อันนี้เราไม่บง
<laughs> พลาดแล้วแบบเลี่ยนๆกันเลยนะไอ้ใหญ่ขนาดอ่ะ let's go ต่อบัดนี้
ได้แต่
แบบยอดมันน้อยๆเนี่ยเขาบ่ได้เอาได้ทุกคนนี่เมียนให้มันใหญ่อีกเลือกเอาแต่ยอดใหญ่ๆนี่ยอดนี่ก็บักใหญ่นี่เห็นบ่หน่อไม้บงเด้เนาะ
อืม
โคตรว่าใหญ่
เป็นไง อ่อน
นี่ตัวนี้ก็บักใหญ่อีกตัวนี้ก็
ที่เป็นน้ำมันดง
นี่เห็นบ่
โอ้อยู่เทิงผมไม่แต่
บักใหญ่เลยตัวนี้ก็
ไม่แต่ยอดละไม้
แบบพ่นขึ้นมาก้อหนึ่งประมาณสี่ห้ายอดผมบ่ได้น้อย ตอนนี้เขาออกมาทางนี้เนาะไปทางนี้บ่ได้ย่านพลาดทุกคน ออกมาทางนี้ต่อมีที่หัวอยู่ว่ามีหดปีงบ่จักอันนี้
นี่
แน่นอนเลยครับว่าจังซั่นแหละโอ้ยดินพลาดแฮงอีหลีทุกคนต้องคอยคอย
นี่
น้ำห้วยเห็นบ่
นี่เห็นบ่อย่าไปใกล้เด้อเออกันเด้ออย่าลง
มันเป็นป่ากว้างต้นไม้มีแต่ต้นบางใหญ่ทุกคนแถวนี้ฮะยอมรับเลยบ่อนที่เบาไปหายังบ่ใหญ่ปานนี้ต้นไม้ป่าไม้ป่าตอกแบบอุดมสมบูรณ์เลยแถวนี้ฮะก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อกำลังมื้อนี้เป็นครั้งแรกคอยย่างไปเนาะปีงกะลายเขาเจ้าว่าอุ้ยอีหยังอันนี้นึกว่านึกว่าเต่าตอนนี้เขากำลังขึ้นไปเอาเนาะ
ทายอดนั่นแหละ
นี่ยอดนี่โผล่ไม่เลยทุกคนบังดูยอดบักใหญ่เลยพูใหญ่คักใหญ่แน่นี่โหมันแกงลงมาเห็นบ่มันได้นอกบังใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งวิวธรรมชาติแถวนี้เนาะต้นไม้มีแต่ต้นสูงๆเลยต้นไม้นี่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะแถวนี้เนาะเลาะเบิ่งยอดหน่อไม้ว่ามันสิเห็นบ่บ่ได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งหลายมื้อเติบเพราะว่าไปตลอดเมื่อวานนี้ก็ไปทัดโพนทุกคนหากบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนนี้เขากำลังย่างเลาะเบิ่งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามาลงก้อนไม้แล้วเลาะคือเทิงต่อบัดนี้อันนี้ก็จะเป็นสภาพของดินดอนตอนหญ้าดงที่มันสิกว้างเห็นบ่อากาศก็ดีขนาดทุกคนเอ้ยแต่ว่าเสียอย่างเดียวยุงหลาย ปะเฮาเลาะขึ้นเทิงต่อเนาะทุกคนเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคนบ่าวมาเจอหน่อไม้แล้วเห็นบ่ นี่นี่มีแต่หน่อไม้เบิดเลยนี่เห็นบ่ นี่ หน่อไม้กำลังพ่นเลยได้ทุกคนนี่ อันนี้ก็แม่นนี่ แม่นเบิดเลยนี่หน่อไม้มันหลายเลยทุกคนเลย บ่แม่นต้องเว้าดอก นี่ อันนี้ก็หน่อไม้อีกเห็นบ่ มันหลายเพราะว่ามันเป็นดงใหญ่เนาะทุกคนแถวนี้ฮะ มันสิมีแบบหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงมีเบิดทุกคน ยานางก็มี ต้นไม้ก็มีต้นบางใหญ่ทุกคนเดี๋ยวบ่าวสิซับเอาหน่อไม้ซะก่อนเนาะ แล้วเราจังมาพอกันทุกคน เห็นได้เลยเนาะทุกคนเนาะหน่อหนึ่งตัวนี้ ว้า เห็นหน่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราสิขุดขึ้นมาทุกคนเบิ่งได้ว่ามันสิยาวปานใดนะ มีฮอดคันคากทุกคนแน่มึงดู เห็นคันคากตัวหนึ่งนะฮั่น ทางนั้น เอาขุดเอาหน่อไม้ก่อนเนาะทุกคน สองยอดผู้ใดนี่เห็นบ่ นี่นี่นี่กำลังพ่นเลยนี่ เดี๋ยวขุดเอาก่อนเนาะทุกคน และบ่าวจะถ่ายทุกคนเบิ่งว่ามันยาวปานใดมันสิพังดินลงเลิกๆเนาะ ที่เราขุดได้สองหน่อเห็นบ่ ยาวขนาด พังแบบเลิกเลยได้ทุกคนนี่ขุดเอา มีแต่หน่อบักใหญ่ โยนลงกระตาเลยเนาะ สภาพหน่อไม้ที่เราหาได้ เต็มกระตาเลยได้ทุกคนจังสิเมื่อย่างเลาะต่อเนาะทุกคนเนาะ
โอ้
เลาะหาหน่อไม้ต่อ เขาเจ้าขุดอึ่งเลยอันแบบนี้ฮะ ขุดแบบคือป่านคะน้าเลยเขาเห็ด เต็มกระตาบ่เมื่อเนาะบ่เต็มกระตาบ่ยอมเมื่ออีกเด้ เดี๋ยวเราเลาะไปทาง เอื้อยคนนั้นเนาะ ยุงหลายอีหลีทุกคนแถวนี้ฮะ ยอมรับว่ายุงหลาย บินจนสำเมเพิ่ง ไปไปกันเลยเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังเห็นหน่อไม้เนาะทุกคนหน่อไม้บักใหญ่เลย หน่อไม้ไหล กำลังขวัด เดี๋ยวขวัดแล้วเบิ่งเนาะต่อเนาะ ยอมรับว่าแถวนี้หน่อไม้หลายอีหลีเลย เพราะว่า มาเป็นครั้งแรก เห็นบ่
ทางร้านมันเด้อ
นี่ทุกคน หน่อบางใหญ่งามขนาด แกงพอดีแซ่บซะนี่ เห็นบ่ ยังมีอีกบ่
มันมา เนี่ยอยู่ไหน
ยังมีอีกหน่อหนึ่งทุกคน พาเบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใด หน่อบางใหญ่เลย
เอาคนเงา
<laughs> ทิ่มใส่กระตาใช่ไหมเนาะ ยังน้อยหนึ่งทุกคนจังเต็มกระตา หัวมันอยู่ ต้องได้บุเลย สภาพนี้แล้ว หน่อน้อยนะตัวนี้ อันหาเอาห่อนเงามาเลยบ่ <laughs> ฮึบ หาก้อใหม่ต่ออีกบัดนี้ บ่าวอยู่นอกบ่ได้เห็นดอกทุกคนเลย เห็นแต่บางเห็นแต่ บางกอ เพราะว่าบ่ได้เข้าฮอดกอมัน ไปย่างต่อทุกคน
ดอกแค โอเคไหมดอกแคนะเขา
บ่อยู่เฮือนก็มี
เก็บเมื่อเห็นพอกัน
ต้นแค่ทุกคน
มันทางว่ามีบอนใส
ต้นบักใหญ่ แต่ว่าบ่มีหมากมีแต่ดอก
ใช่ใช่ว่ามันทางมาเลย
อยู่เฮือนก็เบิ่งหลายๆเลย เลาะไปทางใดบัดนี้
มีแล้ว
ทางพี่บ่
อืมจะลบ
เลาะไปทางเทิงต่อเนาะ ฟ้าเขาเจ้าตัดไม้ เขาเจ้าตัดไปเฮ็ด เฮือน หรือว่าเฮ็ดเถียงนา ตอนนี้เอาเขาฮอดกอหน่อไม้แล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวหาหน่อไม้ก่อน เฮ้ยพออีกแล้วทุกคนเขามาปุ๊บกับพ่อปั๊บเลย สองหน่อสองหน่อทุกคน นี่นี่นี่ อันนี้หน่อหนึ่งแล้วก็ทั้งนั้นหน่อหนึ่งเห็นบ่ พอสองหน่อเนาะทุกคน มาเอามาลงมือขุดกันเลยเนาะเดี๋ยวเราขุดแล้วเราสิถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อ
เอาหน่อไม้ก็เดียว
กอเดียวเลยได้ทุกคนเห็นบ่เต็มกำเลย
หาหกยอด
เข่ากอเดียวเลย
พอดีพอแกงเลยได้นี่
อ่า
ทั้งครอบครัวหน่อย
ยอมหับว่าลาอีหลี เห็นใส่กระตาเลยเนาะทุกคน เห็นบ่ อยากเต็มกระตาแล้วทุกคน
ให้นี่ กระสอบอยู่บ่มันเขาเต้นกระตาหรือบ่ มาให้เขาเอากระสอบตัวอยู่ในนี่
มีอีกกระสอบบ่
อีบีอ่ะ
บ่นี่ก็มีนะกระสอบ
อืมนี่ฮะแล้ว อันบ่แม่นกระสอบตัวมาไปเฮือน
จักแล้วเนาะ เดี๋ยวให้เขามาตำลังเขาพากันไปหากันต่อเนาะทุกคน ยอมหาว่าหลายอีหลีแถวนี้เนาะไม่ฮะ บุไปต่อเนาะ
นี่พ่อ
ฮะ
พอดีเลยมาใส่นี่นี่
ไป
เล่นในตัวมันยาวนี่ จับตัวมันสั่น้
โอ ทุกคนเนี่ยมึงดูมันใหญ่แท้อันนี้ฮะ
นี่นี่
ใส่
ตัวมันพูดแตกนี่ให้คนเบิ่งนี่
นี่นี่นี่ทุกคนเนี่ยมึงดู
ตอนนี้
กำลังบักใหญ่เลยนี่
กับตอนนี้
ตัวนี้กำลังพ่นตัวนี้คือสียอดใหญ่บัวเว้าเลยตัวนี้ เห็นบ่นี่นี่
ได้ผลตะหลุม
กำลังพ่นมึงดู <laughs> ว้าตัวหลุมลายอีหลีทุกคน
ลงกันเลยมือ
มีแต่ยอดบางใหญ่บางใหญ่เลย เดี๋ยวเราซับกันต่อเนาะ ตอนนี้กำลังมีคนเอิ้นทุกคน นี่เห็นบ่ทุกคน อันนี้ก็ก้อเดียวอยู่ได้อันนี้ก็ เต็มเพียบเลยมีแต่ยอดบางใหญ่บางใหญ่ ใส่กระตาต่อเนาะ มาเอาพากันลุยกันต่ออีกบัดนี้ เอาหนักเติบเลยทุกคน ถือเสียม ไป Let's go ตอนนี้เรากำลังสิขวมหวยเนาะทุกคน เลาะ เลาะไปแล้วแล้วก็สิเอาหน่อไม้ไปเมียนอยู่รถไถ ดินมื่นแห้งอีหลี
เรือพละ
คอยลงเนาะเพราะว่าดินมันมื่น น้ำห้วยเท่านี้ใสเลยทุกคน
แม่มาคุดเลยมาคุดมาไหม
ใสใส เห็นบ่ แต่ว่าเผาขึ้นเพราะว่าย่านเจ้าของน้ำเพิ่น ไปเลาะไปทางใดต่อ
นี่ข้างนี้
เลาะไปทางนี้ทุกคนเนาะ วิหมื่นหมื่นหมื่น ก็น้ำใหม่หลายอีหลีทุกคนแถวนี้ฮะ ฮะซับเอาเลยเห็นบ่หน่อบางใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ นี่เขาพ่อหน่อบงอีกเนาะทุกคนเห็นบ่ กำลังพ่นเลยนี่ หน่อหนึ่ง แล้วก็ในนี่อีกหน่อหนึ่งนี่เห็นบ่ทุกคน นี่กำลังพ่นกันมาแต่ขี้ดินเลยหน่อบางใหญ่เลยนี่ มีแต่กอหน่อบงเบิดแถวนี้ฮะ เดี๋ยวขุดเอาเลยเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคน กำลังขุดวังใดนี่ สองหน่อยอดบางใหญ่ ถิ่มลงกระตาป่ะเดินทางต่อป่ะนี่ ตอนนี้เขาจะเอาหน่อไม้มาส่งเนาะอยู่ทุกคนเนาะ มาปะเมียนอยู่รถเพราะว่ามันหลายโพด นัก อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ของ
มากกระโค
รุ่นเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นเอามาปะเมียนอยู่นี่แหล้วเนาะ นักนักทุกคน นี่เห็นบ่ มีฮอดจิหล่อ
<laughs> จีเราตัวเดียว เอาขุดก้อยให้เพิ่นเบิ่ง
สภาพหน่อไม้
ใส่กระตาเอาแม่เนาะ
ฮะ
เอาใส่กระตาเนาะ
เออใส่กระตาก
พายเอาอันกระสอบนั้นมันสิเบากว่า มาทันจะจอดมามีแม่วะ
อีกสองคนยัง อยู่กับดงโหยังบ่ทันได้มาอยู่ บัดนี้สิลงไปทางใดทางนี้บ่ ทางหลังพี่เนาะ
เออทาง
รถมาหาหน่อไม้ประมาณสาม สามคันแล้ว จอดเลี่ยนๆกันอยู่รถไถ จากบ้านใดต่อบ้านยาเลย อัน รถเอื้อยสีเราขี่รถจักรมาเราไปจอดมันอยู่ไสเนาะ โอ้เอารถจักรมานี่บ่ฮู้บ่อนจอด
ถ้าบ่จอดอยู่เถียงนาเขาพยายามยันเขาหลักอ่ะ
อืม อันนี้ก็จะเป็น เส้นทางที่เขามาหาหน่อไม้เนาะทุกคน ทางพุ่นผมบ่มีกอหน่อไม้กอหน่อไม้เพราะมันอยู่ทางพี่
หลายคนนี่หาหน่อไม้มันจะบ่ได้ บ่ เพื่อนมาพี่ก่อน
ครึ่งกระสอบผู้ใดผู้นี้
เออ
แม่นบ่หลายอีหลีเนาะเราไปคนเดียวเนาะ
อืม เออดูแหละ
สองคนยังบ่ทันได้มาทุกคนสองเอ้ยน้อง ได้ยินแต่เสียง ทุกคนลงป่าเลย
บ่แม่นว่ากับไอ้แห้งมาเลย
ไผ
เฮาอีเบีย
เอ้าบ่แม่นบ่อยู่เทิงพู้น
เอ้าเพิ่นว่ากับไผจะแม่งเนาะ
จักแลเนาะ ท้องฟ้าสีครึมๆหน่อยหนึ่งคือฝนสิตกนี่แหละแต่ว่าเบิ่งบ่ทรงสิตกดอก
เอาไม่จิหรอฮะ มันเข้ากล่องเหล็กเลยดิฮะ
ตัวเดียวบ่เอาดอก
กระเทินตัดตีนป้าเต้าไผเนาะเอามัน ซับออกแน่ เอาห้องเหงามัน
สิเอาไปปลูกเลยทุกคนเบิ่งนี่ <laughs> เอาหากมาเลย เดี๋ยวซับออกเนาะ
เอ้า
ตอนนี้เราเดินทางต่อเนาะทุกคนเนาะป่ายางรถบ่ฮักดอก ป่ายางรถบ่ฮักดอก อันนี้ก็สิเป็น
นางกองนะมึง
สิเป็นครัวเก่าทุกคนแน่หมุนดู สภาพแบบบ่ปลอดภัยปานใด <laughs> หนทางเก่าตะกี้รถเขาเที่ยวนี่นี่แหละ สิเป็นน้ำเป็นขัวเนาะ ขัวไม้ ถ้ารถจักรก็จูงเอาไปได้เลย เห็นบ่
เผื่อจุ้งเผื่อยก
สายน้ำ หนทางเก่าเนาะหนทางเที่ยวเมื่อทางนี้ก็จะไปสู่ บ้านน้องลำจันบ้านอิหยังแบบไปสู่ทางใหญ่เลยหนทางอันในป่านี่ก็ เป็นทางดินทรายนี่เนาะ วิวโคตรงามเลยทุกคน เห็นบ่ ธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์เลย นี่เห็นบ่ ข้างใดข้างนั้นแบบอุดมสมบูรณ์ขนาดเลยทุกคนเลย ป่ะเอาอย่างต่อเนาะ ถ้าผู้ใดมักความสงบแม่นมาอยู่ในป่าพี่เด้อ ใส่ได้บ่หน่อไม้ <laughs> บ่น้อยก็หลาย
โลดได้ได้เคิงกระตา เต็มกระตานะ
โอ้ไวอีหลีเนาะ ไวแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
คุณ
ชูอะไรไปไวกูตัวกูไวมาแต่ใช้กูอยู่บน
ไปทางนี้ต่อเนาะ นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ได้เต็มกระตาอีกแล้วนี่ เข้ามาเขาเดียวได้นี่ ได้เต็มกระตา เห็นบ่ ก็หน่อไม้ลายเลยแถวนี้
เวียด
เห็นบ่หน่อไม้
เมื่อเด้อ
มันจะจมก็มันอยู่
แถวนี้มันสิกอน้อยมันก็ได้หน่อน้อยเนาะบ่อน
ไปคุดทำไมขัดยัง
ที่ซุมเฮาไปหาหน่อมันใหญ่กอมันใหญ่
ไปไปขุดขุดน้ำเฮาขุดน้ำเฮาเฮาย่านไปคนเดียว
หาเขา กูสิก็ได้ฮีเพียงมึงจะได้กอดมึงกูคิดเลย
โซเลกำลังสิพากันไปขุดกอยเนาะ
ไปไป
ได้หน่อไม้แล้วพากันไปขุดกอยต่อทางไหน
ไปเอ้ย
ไปใช้หนึ่ง
ไปขุดกอย
ไปปะ
โอ้ยเฮาเบิ่งแล้วมันบ่มีมาเด้ออีแม่ว่าให้เจ้าพูดไป
ตัวนี้สิเป็นทางรถเมื่อบ้านเฮาเนาะทุกคนสิลงห้วยตัวนี้ส่วนทางนี้สิเป็นทางรถขึ้นทางเส้นทางแดงใหญ่ยังอีกไกลจึงจะฮอดบ้านคนไปรถกันต่อเนาะเอามาฮอดนี่แล้วก็สิได้กล่าวอำลาจากทุกคนไปเนาะกำลังสิเดินทางเมื่อสมาชิกบ๊ายบายกล้องดูกำลังจะเดินทางเมื่อเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์
ตอนออกไปก้อนน้ำใหม่เพื่อนสิเมือ
เข้ามาติดตามช่องของบ่าวในเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้ก็เมื่อฮอดกันสิแกล้งน้ำใหม่
อันนี้ก็
ต้องบอลเราเรื่องพระเวทชินาดงนาป่าโอ้ยกูขี้เดียน
เลยเด้อ
วอ
พวกจะโซ่เฮ้ยเด้
มันเป็น character เอาอย่าลืมเข้ามากดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เด้อทุกคนเด้อเดินทางมาก่อน
กดไลค์ให้เด้อบ๊ายบาย
เพราะว่า ใกล้จะฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วหิวข้าวเนาะ
บ๊ายบายอยู่เลย
บ๊ายบาย